oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
บอกว่ากระดุมมันผิดตั้งแต่เม็ดแรกแล้วทำให้คนร้ายนะตัวจริงลอยนวลเพราะศาลเนี่ยจะยกประโยชน์ให้กับจำเลยแม่ผู้ตายจะไม่ได้รับเงินสักบาทเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทีมตำรวจคดีแตงโมเนี่ยเขามีการแจ้งความกับทางคุณอัจฉริยะแล้วนะ
ค่ะ
ก็มีการแจ้งความนะคะก็ในการกล่าวหาพนักงานสอบสวนเนี่ยสร้างหลักฐานเท็จ อันนี้เขาก็แจ้งความกลับตำรวจยืนยันว่าการแสดงความคิดเห็นได้นะ แต่ต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายไม่ทำให้สังคมเนี่ยสับสน
จ้า
อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็คือฝั่งของแซน เมื่อวานนี้เนี่ยแซนก็ไปที่สน.ท่าข้าม เดินทางมาให้ปากคำเพิ่มเติมหลังจากที่แจ้งความดำเนินคดีกับคุณจินสามีหนิงปณิตานะคะ ก็ในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ ซึ่งแซนน่ะเขาก็บอกกับนักข่าวบอกว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้โกรธคุณจินแล้วนะกำลังรอดูอยู่ว่าเขาเนี่ยจะทำอะไรสำหรับตัวแซนเองเนี่ยคนทำผิดเนี่ยก็ขอโทษพร้อมขอโทษละกันแต่ถ้าเกิดคนทำผิดแล้วแถไม่โอเค
นะ
เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆ แต่ว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยถ้าเพิกเฉยเนี่ยใครจะปกป้องศักดิ์ศรีส่วนคุณหนิงปณิตาแซนบอกว่าเขาไม่แจ้งความดำเนินคดี เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรร้ายแรง
ท่านผู้ชมฮะแซนเขาพูดถึงคุณอัจฉริยะ
อืม
ที่ตอนแรกเขาบอกมีการท้าทายให้ไปสาบานที่วัดหงส์เนาะวัดหงส์หรือวัดศรีสัตว์แรดที่อำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์น่ะ
อืม ค่ะ
หากไม่มีส่วนรู้เห็นกับการตายของแตงโมแซนบอกว่าเรื่องที่คุณลุงเขาเรียกคุณอัจฉริยะคุณ
คุณลุงเพราะเขาแทนตัวเองว่าลุงไง
คุณลุง
ลุงท้าเนี่ยว่าให้ไปสาบาน
ค่ะ
ในเมื่อที่เขาหมดที่พึ่งทางวิทยาศาสตร์จะให้หันหน้าเข้าไสยศาสตร์ตนคงต้องยอมทำเพื่อความสบายใจของเขาแต่ตนขอเป็นในกรุงเทพได้ไหม แซนบอกให้ไปไกลๆแซนไม่ไป
บุรีรัมย์มันไกลอ่ะต้องนั่งเครื่องไป
คุณลุงแซนก็บอกเอาง่ายๆกรุงเทพได้ไหมไปสาบานกรุงเทพ
บุรีรัมย์ไกลไป
ไกลไป ถ้าจะให้ไปถึงบุรีรัมย์อ่ะตนขอจุดธูปหน้าบ้านก่อนแล้วกัน
จุดธูปพร้อมเขาได้ไหมจุดเวลาเดียวกับเขาได้ไหม
แซนกล่าว
จุดธูปหน้าบ้านกับเขาพร้อมเขาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
อันนี้ก็ แซนบอกเอางี้ขอจุดธูปหน้าบ้านแล้วกัน
ค่ะ
นะลุงก็ไปที่นู่นแล้วก็วิดีโอคอลเดี๋ยวแซนจุดธูปหน้าบ้านเอาแต่ขออย่างเดียวเขากล้าทำแบบเดียวกับตนหรือเปล่าล่ะ กล้าที่จะสาบานหรือเปล่า สิ่งที่ทำทุกวันนี้เพื่อเหยื่ออาชญากรรมด้วยความบริสุทธิ์ใจป่ะ โดยไม่ได้หวังอะไรจริงๆป่ะ ตนกล้าสาบานแต่ แอนเดน แซนบอกไม่สะดวกที่จะไปบุรีรัมย์
ไกลไป
ตนบอกว่าแซนบอกแม่แซนก็เป็นชาวพุทธ วัดที่ไหนก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันแหละ เนี่ยตอนนั้นน่าจะไปสาบานกับพระกาโตะเนาะ พระกาโตะนะ
แรงมากจะสามารถกับกาโตะได้ยังไงล่ะ
ส่วนเรื่องดำเนินคดีอัจฉริยะคงใช้เวลาเยอะดูที่เขาพูดไม่มีมูลเริ่มไปกันใหญ่สร้างความเดือดร้อนให้กับตนแล้วก็หลายหน่วยงานสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นความจริงกี่เปอร์เซ็นต์สงสัยว่าไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจป่ะ คิดว่าสิ่งที่นายอัจฉริยะพูดเพ้อเจ้อหมดแหละ เห็นไหมหลังๆแซนกลับมาเสีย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 
อ่ะ เสียจริงอ่ะ
ใช่
แซนเสียเนาะ
เนาะ เสียเยอะเลย
ตอนแรกเงียบๆเนาะไม่ค่อยพูดเนาะ
แฉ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 สดสด oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้